โอ้โหเกือบออก
โอ้โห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 เกือบ
อืม
เกือบว่า
อืมอืม
นั่นนั่นนั่น
ได้บ่
หลายตัวเลยเยอะ
นั่นนั่น นั่นเดี๋ยวปลาคอลอกพ่อมันนี่เอ้ยสุดยอดสุดยอด
อืม
สะดุ้งมันสะดุ้งมัน เอาปลาคอก่อนเด้อ
<laughs> อย่าปล่อยเด้อ
เออ ก็ปล่อยใส่กระต้านี่ล่ะคนนะอุ้ยสิอ่อน สวัสดีค่ะหนูเก๋บุญธิดาเด้อจ้าเมื่อนี้หนูกับสิพามาตึกป่าค่ะ ตึกสะดุ้งว่านแหแน่ค่ะอยู่น้องหน้าเจ้าของเนาะค่ะ นี่ละค่ะ ตอนนี้ก็ เพิ่งมาหอดหน้าจ้ะ เฮาก็สิเอาใหม่หือเอาใหม่ออกก่อนเนาะเฮาจังสิตึกได้ สิแล้วง่ายบ่บูตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว <laughs> หือขึ้นแล้วก็เอาลง ก็เป็นน้องน้ำน้องเก่าเนาะค่ะ ที่หนูเคยมาตึกให้เบิ่งแต่ว่ารอบนี้น้ำมันบกลงหลายกว่าเก่าเดี๋ยวหนูขอตัวไปหือใหม่ก่อนเด้อค่ะเดี๋ยวถ้าหือเสร็จแล้วหนูสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อ ได้อีกบ่ละ ตึกรอบนี้รอบสองอาจจะบ่ได้หลายขึ้นรอบแรกเนาะค่ะเพราะว่าเขาก็ตึกกินไปแล้ว ได้จักตัวนี่ สี่ตัว ตอนนี้เขาก็ทำการรื้อน้อง ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ หนูก็เอาลงตึกละ แล้วก็แม่หนูก็ตึกแล้วค่ะเหลือยาย ยายยังบ่มาตึก
เอาขึ้นไปโลดเอาโจ้ขึ้นไปโลด
เดี๋ยวปลาปลาคอนในขอน
เอาจะเอาขึ้นยังไงปล่อยบ่ลงไปเด้อ
เมื่อไรโจ้ขึ้นไปดีละโจ้ขึ้น ยังอยู่อีกป่าอยู่อีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกแล้ว
อ้าวนั่นโอ้ยบ่ได้ซ้ำ
ใจยังอยู่
ก็แล้วว่าจะเอาลงทางนั้น
นี่นี่ออกแล้ว
น่ะปลาไหล เอาลงน่ะนะเอาลงทางนั้นน่ะนะ เอาเอาสวิงนั่น
พ่อใหญ่เทือสวิง
เอาไปไปพูดน่ะตรงทางนั้นน่ะ
เอาจะไม่ได้จับคอ
ยังอยู่นั่นน่ะปลาคอตัวหนึ่งนั่นน่ะ
เอาซีดลงบัดนี้
ตายตายตาย
โอ้ยมือนพ่อใหญ่ก็ได้
ปลาคอยังอยู่เด้อลงไป
ยัง
นั่นลงไป
เออ
เบิดละมั้ง
ยัง
แล้วบ่ค่อยสิแง่
ยังอยู่บ่
เนี่ย
อ้าวเฮียแล้วพ่อใหญ่ หลุดแล้ว
ออกก็บ่
ออกแล้ว
ทางหุ่นทางทางหุ่น
เออเอาใหม่ทางเอา
แง่ลงไป
เบิดแล้วบ่
บ่มีดอก
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว
โอ้ยตัวบักหนึ่ง
เข้าแตก
หัวเข่าแตกน่ะเห็นบ่
ตัวบักใหญ่
ผู้เฒ่ามือนใส่ขี้หินเนาะ
เอาลงบัดนี้ไม่แล้วไปทางคุณ
เด็บปลาคอก็ปลาดุก
เบิ่งแม่ใหญ่ดู แม่ใหญ่ละหมานเด้อพุ่นน่ะ ใครอยู่ ได้ปลาขาวสามตัว เอาเอา อืม เมื่อกี้ปลาบอนหมองนี่เอาเบิ่งยายดูบัดเทื่อนี่ ได้บ่ ได้เทื่อละสองตัวสามตัวได้ซุเทื่อเลยยาย
เบิ่งของยายบัดนี้ของยายสิได้บ่ ยายคือหมานแท้ นั่น พุ่นน่ะของยายได้หลายเด้อพุ่นน่ะอู้คักคัก เห็นบ่
โอ้ยมาปลดออกให้แน่น
พุ่นน่ะอุ้ย
คือไรบ่สุดตะเกียวไปจังใดคือเร็วแท้วะ
บาดก็ได้หลาย
โอ้ยของแม่มัน
ของยายก็เครื่องตาแล้วเด้อ
รุ่น
ยายย่ออีกแล้ว มานบ่ นั่น พุ่นน่ะอุ้ยตาสิอ่อน พุ่นน่ะ บักหลาย หลายคัก
บ่เห็น
อืม แล้วพอสิหมดเอาปลาแล้ว
มาบ่มุดกระจับถือกี่ดอก
<laughs> บ่หมดวะ
บ่
<laughs>
เอ้าเอ้าเอ้ายังยังอีกอยู่เอ้าเอ้า โอ้ยมาอยู่หม้องคนที่เปิดตีนแหบ่โอ้บ่ลอยออกแล้วบ่เนาะบาด เอ้า สงสัยอยู่เด้อตัวนี้น่ะ
เออไปเอาตัวหนึ่งแล้วมันยังตัวหนึ่ง
เด้ข้ามืออยู่นี่
อืมปลาคอปลาคอล็อก อืม ปลาคอล็อกบ่
ล็อก ล็อกล็อกเล็กๆ
ไอ้อีกระปูเอาน่ะแม่น่ะ
โอ้ยตัวน้อยๆนึงกระปู
ไอ้หน่อยกับมันเด้อ
ปลาคอล็อก
ผู้เปิดแหไปเถอะ
เอาพอดีนี่พ่อไปว่านจุ่มไว้นี่
เบิ่งแม่ยกละได้บ่นี่
บ่ได้แล้วเราของคน
โอ้
งานสร้าง
ได้สามตัว
สี่โต
สี่ตัวบ่
นั่นตัวนึง
ได้อยู่ถ้าคนบ่ยางผ่านก็จังสิได้ ได้บ่ยายได้บ่คือโดดดงดงโลด ชึบชึบ ได้อยู่ โอ้เพิ่นได้ปลาอันนั้น ปลาเสื่อมหน่อยน่ะแม่
<laughs> ใหญ่เติบอยู่เด้อ
ได้หลายตัวแล้วเด้อ
เออนี่แบบแบบ
โอ้โอ้เกือบออก
โอ้โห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 เกือบ
อืม
เกือบบ่ เกือบบ่ได้ตัว
มา ปลามีแต่ตัวงามๆนั่นน่ะ มีแต่รุ่นเดียวกันนี่
ปลารุ่นนี้นะปีนี้นะ กิโลบ่มีหรอก
นี่ล่ะปลาตึกมาได้เฮาก็สิเอาปลาส้มนี่เด้อค่ะ ไปปิ้งให้กิน เอาไปปิ้งกินว่าซั่น ข้าวเที่ยงบ่ายสามแล้วล่ะ มีแต่ตัวงามๆอุ้ยสีอ่อนพุ่นน่ะ อุ้ยมีหดเอียน
คือบ่คือบ่
ถือบ่อ้ายโดดออกมาแล้ว
โอ้
โอ้โอ้โอ้
โอ
คุณอ่ะเปิ้ ดสุดยอด
ได้การ
โอ้ยไม่ได้เอานั่นมาสอน
ได้ทั้งกระปูพร้อมป๊าด
บ่
มันมัน
ตั้งไว้ได้โดนเติบอันนี้
บ่ขึ้นมานี่
อืมโดนเติบ
เอ้าฝุ่นล่นละตัวหนึ่ง
ขาว
อืมกระปูก็ได้เนาะอยู่จังไหนมันสิหนีพอแล้ว
อืม เอ้าล่นแล้วนี่อีกสองตัวแล้วนี่
เฮียบ่
อืมนี่
มันขาดได้สนะ
บ่แม่นสะดุ้งมันห่าง
ขาดบ่หรือว่ามันห่าง
โอ้
มันห่างคนน่ะพ่อใหญ่ก็ดังไฟปิ้งแล้วเตรียมโตกินข้าวเดี๋ยวพาไปเบิ่งของแม่ใหญ่แม่ใหญ่ละหมานเด้พุ่นน่ะป๊าดได้เครื่องกระตาพุ่นน่ะ
ปูนเอาไปไหน
หลายอยู่เด้ของแม่ใหญ่น่ะถ้าเบิ่งตอนแลงอีกบ่เทื่อนี้
เอาพ่อใหญ่
หมานอยู่บ่
ได้อยู่เด้อ
เออได้อยู่
ได้อยู่
บ่ทอตามเมื่อกี้
อืมตามเมื่อกี้นี่หลายได้สี่โต
ใส่เบิ่งแหน่ ตัวตัวมันสียาวๆหน่อยๆเนาะ
อืมปลาขาวอันมันก็จังปลาขาวหัวแข็งแต่มันของบ่แม่นเดิ
อืมพ่อใหญ่เลาปิ้งปลาแล้วเบิ่งนี่
เอาก็ถึกแล้วเนาะกุ้งแต่ยายเราสิเห็นบ่
ปลาคอสามตัวปลาขาวตัวหนึ่งส่วนในมือกระปู
เดี๋ยว
จี้กระปูพร้อม <laughs> กินข้าวครับกินข้าวกินข้าวทุ่งนาก่อนกินข้าว
ถือบ่นี่
กำลังมัน
โอ้ยได้ตัวเดียว
ตัวเดียวพอเลย
พอเลยกินข้าว
อ่า กินข้าว <laughs> เบิ่งเด็กน้อยเมื่อยหลาย
รับปุ๋ยเลย
<laughs> รับปุ๋ยเลยเมื่อเช้าพาไปหาหมอหมอฉีดยา
อืมเที่ยยาคือ
เบิ่งหน้าตาเพิ่น <laughs> ถือ
รับปุ๋ยเลย
ถือเข็มตำดากใช่ว่าสิกินข้าวยังสิย่ออีกอยู่บ่เมื่อกี้ได้ตัวเดียวหนึ่ง
อืม
เอาเอาเอาเบิ่งย่อพร้อมกันยายกับหลานพุ่นน่ะ
นั่น นั่น
เป็นจั่งใด
สองสามสี่ห้า
อืมได้อยู่
ห้า ได้อยู่ด้าได้อยู่ด้า
แซ่บบ่
แซ่บมันกับปูมันโอ้ย
อืม
อืม
พุ่นน่ะได้บรรยากาศขนาด
มันเขามันจะฝากไปนี่
แจ่วปลาแดกครับพี่น้องแซ่บแซ่บแจ่วปลาแดก
ว่าสิว่าสิขึ้นมาอยู่ได้หรอ
ปิ้งปลาคอจ้ำแจ่วปลาแดกโอ้ยได้บรรยากาศพุ่นน่ะควันไฟ <laughs> ใจสิขาดแล้ว
มันแห่เขาอยู่นี่นะ
อืมอืม
นั่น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 
ได้บ่
นั่นนั่นนั่นเดี๋ยวปลาคอลอกพ่อมันนี่เอ้ยสุดยอดสุดยอด
อืม
สะดุ้งมันสะดุ้งมันเอาปลาคอก่อนเด้อ
<laughs> อย่าปล่อยเด้อ
เออก็ปล่อยใส่กระต้านี่ล่ะคนนะอุ้ยสิอ่อน เบิ่งปลาเสื่อมหน้าข่อย
มันเอาไว้เฮิงมันก็
โอ้ยตัวเท่านี้ก่อย
อืม
อุ้ยเสียดายบ่มีแนวตองเฮ้ย
อืม
มันอยู่ฝุ่น
เบิ่งดูดังนี่เป็นจั่งใด หมานบ่
แตกสวดๆด้วยบ่ว้าย
อืม
อื มคักคักกุ้งก็หลายหลายกุ้งนะ
โอ้ย แนมบ่เห็น
อุ้ยได้ปลาคอหน่อยน้ำเด้อเห็นบ่
<laughs>
ปลาคอหน่อย
ใส่เอามาเบิ่งใกล้ๆแหน่
เห็นแต่หัว
<laughs>
<laughs> ได้อยู่เด้อ
ได้กุ้งพร้อม
ปลาคอล็อกนะ
อืม
คุณน่ะโตกุ้งนะ คุณน่ะเห็นบ่
อืม
เอ้ย ซีออนกุ้ง จ้าตอนนี้เฮากะเศร้าตึกกันแล้วเนาะเฮากะเอาอันนี้ลง เอาลงไว้น้องคือเก่าค่ะป้องกันการขโมยแต่แต่ขนาดนั้นก็ยังใส่เวทหรือว่ามีแนวซักเอียนอยู่ นี่เนาะจ้าส่วนอันนี้ก็เป็นปลาที่เฮาตึกสะดุ้ง สะดุ้งสามดาง อันนี้อันนี้ปลาของแม่หนูจ้ะแม่หนูตึก ส่วน ส่วนตัวนี้เป็นของยาย แต่ของยายนี่อยากตายหลายเพราะยายเอาขึ้นมาปิ่งเนาะคนเอากระตาขึ้นจากน้ำมันละตาย ส่วนอันนี้ของหนูจ้ะ ของหนูนี่สิเน้นไปทางปลาซิวกับกุ้งเด้อ เพราะว่าของหนูมันเป็นสะดุ้งทีเนาะ มันก็สิได้แต่ปลาตัวน้อยๆนี่หลาย ได้หลายอยู่เด้ ส่วนอันนี้ปลาแห นี่ปลาแห ปลาคอใหญ่ ไม่ค่อยเห็นเนาะ ได้หลายตัวอยู่เด้ ปลาคอใหญ่เพิ่น ละจ้าเฮาก็เอามาเทแล้วได้กะละมังหน่อยนึงค่ะเต็มกะละมังเลย
ให้ไปผู้ใดให้ผู้ใดเบิ่งอีก
พุ่นน่ะ ได้กะละมังบักหลายนึงโอ้ยปลาเข็ง
นี่นะทายเค้กแปลกเขาเบิ่ง
พุ่นน่ะโอ้ยคักๆสิอ่อน
แต่ย่า
บัดที่นี้เฮาเลือกแล้วก็บ่อันนี้เด้เฮาต้องมาเลือกไหม มันอยู่บ่ยามตึกนะมันมันบ่อยากขึ้นบ่อยากเศร้าแต่ว่าบัด พอตึกมาแล้วเฮาก็ต้องเอามาเลือกเลือกแยกเสร็จแล้วเฮาก็เอามาคั่วอีกเทื่อสิแล้วได้บ่นี่ แต่ก็มันมันค่ะ ไปหนูไปคั่วปลากันเด้อปลาที่เฮาหามาได้ เฮากะ ส่วนหนึ่งเฮาก็สิแบ่งไว้ทอดค่ะแบ่งไว้ทอดไว้ปิ้งไว้หยังน่ะเนาะแล้วส่วนเนี่ยส่วนที่เหลือจากที่แบ่งไว้ปิ้งไว้ทอดน่ะหนูก็เสียมาเฮ็ดปลาแดกค่ะเฮาก็จะมาหมักเกลือคั่วแล้วก็ล้างดีๆค่ะล้างดีๆแล้วก็มาหมักเกลือ แล้วก็เอาลงถังไว้ถ้าเฮ็ดปลาแดกตอนแรกนึกว่าสิปิดคลิปแต่บ่ว่านนี่ล่ะจ้าแต่ว่ามันมืดก่อนเนาะ หนูก็เลยมาปิดคลิปของอีกเสาร์มือนึงค่ะ ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้หนูนำเนเด้อจ้าเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า